เราคุยกันกับท่านอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลครับสวัสดีท่านอาจารย์จรัญครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับถามถูกคนนะอาจารย์นะ <laughs> ที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เรื่องใหญ่นะครับ
เรื่องใหญ่นะ
เรื่องนี้แล้วก็ยังไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จมาก่อนเลย
ไม่เคยมีใครสมทำสำเร็จแปลว่าไงอาจารย์
ยังไม่ยังไม่เคยปรากฏตัวอย่างว่ามีการใช้ช่องทางนี้
ครับ
ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนเลยครับ
ฮะ ไม่เคยมีใครช่องทางนี้
นี่เป็นครั้งแรกครับ
ครับ ครับ อาจารย์เองมองว่าเรื่องนี้ มีความเป็นไปได้ไหมที่ศาลจะรับเรื่อง
ของใหม่สุดอย่างนี้นะ
ครับ
ผมเอากฎหมายมาดูแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเราต้อง เราต้องทำกฎหมายก่อน
ต้องทำกฎหมายก่อน
ส่วนว่าจะเดินไปอย่างไรเนี่ย
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อย รอดูผลการทำหน้าที่ของปปช
ครับ
นะครับเพราะว่ากฎหมายมันค่อนข้างซับซ้อนครับ
ครับ
ความผิด ใน มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย มีสองฐานนะครับ ฐานที่หนึ่งอยู่ใน มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่งครับ
ครับ
แล้ว ฐานที่สองอยู่ใน วรรคสองครับ
ครับ
เอาตอนผมดูแล้วที่เขาไปร้องเนี่ยเขาร้องว่า ทำผิดทั้งวรรคหนึ่งและวรรคสองเลย
วรรคหนึ่งคือ
นะครับ วรรคหนึ่งเนี่ย คือห้ามไม่ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผู้แทน ครับ
หรือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย นะครับ ไปอภิปราย เอ่อเออสมาชิกวรรคหนึ่งนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
วรรคหนึ่งสส ครับ
ครับผมจะไป เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมรายการ หรือจำนวนเงินไปเพิ่มเติม จำนวนเงินในแต่ละรายการตามร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับงบประมาณสามฉบับที่โดยหลักก็พระราชบัญญัติงบประมาณ
ครับ
ประจำปีนั่นแหละครับ
มี งบประมาณประจำปี
นะครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ เขาบอกว่าแต่อภิปรายหรือลงมติ ตัดได้ เพิ่มไม่ได้เปลี่ยนแปลงรายการไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวนะอาจารย์งบงบประมาณอภิปรายลงมติได้ตัดได้แต่ไปเพิ่มไม่ได้
แต่ เพิ่มไม่ได้แต่ไอ้ข้อความที่เพิ่มไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันมีข้อยกเว้นครับ
ข้อเพิ่มไม่ได้มีข้อยกเว้น
ไอ้ ไอ้ที่ ที่ตัดได้เนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ตัดได้มีข้อจำกัดว่า ต้องไม่ใช่ รายจ่าย อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่าง
ครับ
ตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสาม เงินส่งใช้ต้นเงินกู้เงินส่งใช้ดอกเบี้ยเงินกู้ และวงเล็บสามเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย
ครับ
ไอ้ตาม ตามคำร้องเนี่ย ตามข่าวก็บอกว่า สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาหลายท่าน
ครับ
ไปอภิปรายแล้วในที่สุดก็ลงมติให้ตัด งบประมาณรายจ่าย ตามวรรคหนึ่งวงเล็บสามครับซึ่งเขาห้ามไม่ให้ตัดครับ
ครับ
ไม่ให้ตัดไม่ให้ลด เนี่ยเพราะมันเป็นเงินที่จะต้อง จ่ายชำระหนี้ให้แก่ธนาคารของรัฐห้าธนาคารนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปอภิปรายตัดลดเงินที่ต้องชำระหนี้ให้กับห้าธนาคารนั้นเนี่ย สามหมื่นกว่าล้านบาท เอาออกไปครับ เอาออกไปทำไม ก็ วรรคหนึ่งนี่เขาไม่สนใจอ่ะคุณจะเอาออกไปทำอะไรไม่ได้คุณไปลงมติอภิปรายตัด ไอ้งบประมาณตามตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในวรรคหนึ่งวงเล็บสามเนี่ยไม่ได้
ครับ
เหตุผลก็เนื่องมาจากว่านี่มันเป็นเงินที่ต้องไปชำระหนี้
ฮะ
เงินที่จะต้องชำระหนี้ตามตามกฎหมายที่จะต้องจ่ายตามกฎหมายเนี่ย เขาตั้งงบประมาณไว้แล้วเขากันเงิน จุดนี้ไว้แล้วว่าต้องจ่ายเขานะ พอไปตัดลดลงไปก็ไม่ได้จ่ายไง
ครับ
ไม่ได้จ่ายตามกฎหมาย ของธนาคารของรัฐห้าแห่งเนี่ย ไอ้เนี่ยมันก็ฝ่าฝืนตามคำร้องนะเขาก็อ้างว่าอย่างเนี้ยมันก็ผิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่งวงเล็บสาม ตรงนี้แหละครับที่ เออมันสามชั้นนะคือวรรคหนึ่งเนี่ยโดยหลักนะท่านสุด
ครับ
อภิปรายหรือลงมติ เพิ่มไม่ได้เปลี่ยนรายการไม่ได้ ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ตัด ในรายการเดิมเนี่ยเขาเสนอตามร่างพระราชบัญญัติรัฐบาลเสนอมาตาม ให้ให้ สมมุติว่า หมื่นหมื่นล้าน ไปอภิปรายแล้วลด แล้วลงมติตัดลงมาให้เหลือห้าพันสมมุตินะครับ
ครับ
ทำได้นะ
อาสักหมื่นหรือห้าพันทำได้ฮะฮะ
เว้นแต่ ทำได้เว้นแต่เป็นรายงบประมาณรายจ่ายดังต่อไปนี้หนึ่งเงินส่งใช้ต้นเงินกู้สองดอกเบี้ยเงินกู้ หรือสามเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย
ครับ
นี่แหละครับ อันนี้ตัดเขาก็ไม่ได้เพราะตัดแล้วเนี่ย มัน ประเทศชาติเสียหายครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะต้องไป รัฐบาลหรือประเทศไทยที่จะต้องไปแบกรับภาระไอ้ไอ้เรื่องเรื่องที่ผิดนัดผิดอะไร ตามตามกฎหมายไม่ได้จ่ายเขาเนี่ย นะครับนี่เขาถึงห้ามไอ้ตรงนี้แหละ วรรคหนึ่ง ก็ ก็หลาย ดูหลายรอบแล้วผมก็มองว่าเอ้ยมันก็มีมูลนะ
ครับ
ตามวรรคหนึ่ง แต่แต่ข้อห้ามที่สองเนี่ยอยู่ในวรรคสองครับ อันนี้ห้ามทั้งสสห้ามทั้งสวห้ามทั้งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีรายจ่ายเพิ่มเติมหรือโอนร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณเนี่ย ห้ามว่าไม่ให้ ลงมติหรือแปรยติหรือเสนอ หรือกระทำด้วยประการใดๆ
ครับ
ที่มีผลให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสวหรือท่านสสหรือหรือสวหรือกรรมาธิการในคณะ พิจารณาเนี่ย
ครับ
มีส่วนได้ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยทางอ้อม
ครับ
ในการใช้งบประมาณรายจ่าย อย่างนี้จะกระทำไม่ได้ไม่ว่าตัดไม่ว่าเพิ่มไม่ว่าอนุมัติไปอย่างไร แต่มันทำแล้ว ทำให้ ท่านสสท่านสวหรือท่านกรรมาธิการที่พิจารณาเรื่องนั้นมีส่วนได้ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยทางอ้อม ในการใช้งบประมาณส่วนนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ว่าในกรณีใดๆอย่างนี้ผิดตามวรรคสอง และผิดตามวรรคสองเนี่ย เกิดผลตรงเป๊ะไปที่วรรคสามเลยครับ วรรคสามก็ให้สิทธิ์ ให้อำนาจหน้าที่แก่ท่านสสสว หนึ่งในสิบ ก็คือถ้าท่านสสก็ห้าสิบคนอย่างน้อยถ้าจำนวนเต็มห้าร้อยท่านสวก็ยี่สิบคนจากจำนวนเต็มสองร้อย ยื่นคำร้องว่ามีการกระทำผิดตามหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสองนะ
ครับ
ตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เลยครับไม่ต้องผ่านท่านประธานสภาไม่ต้องผ่านใครๆเลยครับ
อ๋อยิงตรงได้เลยวันเถอะ
ตรงเป๊ะเข้าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเลย
ครับ
แล้วความในวรรคสามบอกในกรณีเนี่ยถ้าห้าสิบสสหรือยี่สิบสวเป็นผู้เสนอตรงเข้ามาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาและวินิจฉัยให้เสร็จภายในสิบห้าวันนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องงบประมาณนี่เรื่องด่วนที่จะต้อง จะต้องผ่านจะต้องอนุมัติให้มัน ได้ผลไม่งั้นประเทศก็อาจจะต้องชัตดาวน์อะไรอย่างไร
ครับ
ถูกไหมครับ นี่แหละครับ วรรคสามนี่แหละ ร้ายแรงละ
ครับ
นะครับ แล้วแล้ว ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าผิดจริงนะ ก็ หลุดจากตำแหน่ง
ครับ
แล้วก็ตัดสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็ ชดใช้ ชดใช้เงินงบประมาณที่ ที่อนุมัติไปโดยฝ่าฝืนวรรคสองเนี่ย หรือวรรคหนึ่งเนี่ย ให้เรียกคืนได้จาก ท่านสสท่านสวท่านกรรมาธิการเหล่านั้นเนี่ย อายุความยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี
ตามความในวรรคห้า
ครับ
นะครับ เนี่ย มันมันไม่เคยมีบัญญัติแบบนี้ที่มาตราไหนในรัฐธรรมนูญเลย แล้วก็ยิ่งกว่านั้นครับที่มันร้ายแรง คือในวรรคสามตอนท้ายบอกว่า เอ่อถ้าการกระทำเหล่านี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเป็นผู้กระทำหรืออนุมัติให้กระทำ
ครับ
หรือรู้ว่ามีการกระทำแล้ว ไม่ได้สั่งยับยั้ง
ไม่ได้สั่งห้าม
เนี่ยครับให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ
ครับ
แล้วก็ตัดสิทธิ์เลือกตั้งตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งชดใช้เงินคืนอะไรเนี่ยนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็หนักแล้วนะ แล้วยังไปเขียน
ครับ
ต่อต่อเนื่องไว้เลยว่าถ้าท่านคณะรัฐมนตรีท่านทำแบบนี้
ครับ
ท่านต้องพ้นจาก
ต้องพ้น
ตำแหน่งทั้งคณะเลยนะ
ทั้งคณะเลย
ตามร้อยใช่ครับตามร้อย หกสิบเจ็ด
ครับ
วงเล็บสี่ประกอบร้อยสี่สิบสี่วรรคสามเนี่ยนะครับ พอพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะร้อยหกสิบแปดวรรคหนึ่งวงเล็บสองห้ามไม่ให้อยู่รักษาการ
ครับ
ต่อไป เอาแล้วให้ใครรักษาการนะประเทศว่างเปล่าจากคณะรัฐมนตรีได้ไง ให้ปลัดกระทรวงครับ ในแต่ละกระทรวงมารักษาการ แทนรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงเลยตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดวรรคสอง แล้วก็ให้เลือกกันเองทำหน้าที่แทนนายกคนหนึ่ง นี่ก็ไม่เคยมีในมาตราใดในรัฐธรรมนูญเลยครับ
ครับ
วันนี้มันก็ถึง ก็ในข่าวที่บอกว่า แผ่นดินไหวกลางรัฐสภาหรือหรือระเบิด อะไรลงที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย เอามันมีผลเนื่องมาจากอย่างนี้ครับ แต่ว่าแต่ว่ายังไม่มีท่านห้าสิบสส หรือยี่สิบสวเสนอเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญตามวรรคสามครับ
ครับ
มันก็เงียบกันมาตลอดถูกไหมครับ
อืม
จนกระทั่ง คณะผู้นี้ท่านไปค้นครับ
ครับ
ท่านไปค้นเจอว่าเอามันมีช่องทางที่สองเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
อยู่ในวรรคสี่ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเผื่อถ้าเผื่อ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ขึ้นจอได้วรรคสี่เนี่ย ช่องทางที่สองไม่ต้องให้ท่านสสสวยื่นครับ เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนในการทำโครงการในการอนุมัติหรือในการจัดสรรเงินงบประมาณที่ฝ่าฝืน มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่ง
ครับ
หรือวรรคสองสองวรรคเลยนะ เนี่ยครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ย ทำบันทึก แจ้งปปช ตัวเจ้าหน้าที่ที่แจ้งถือว่าเป็นผู้เป่านกหวีดช่วย ดูแลงบประมาณชาติ ได้พ้นจากความผิดไป เห็นไหมครับ แล้วพอเสนอไปปปช ก็จะไปเข้า วรรควรรคหกครับ
ครับ
วรรคหกปปชต้องไต่สวนโดยพลัน แล้วไต่สวนเสร็จก็ต้องยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาวินิจฉัยย้อนกลับไปตามวรรคสามอีกแล้วครับ
ครับ
เห็นไหมครับมันหมุนวนมาอย่างนี้ แต่ ผมก็ตรวจดูแล้วเอ๊ะไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนอ่ะ
เออ
ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่จัดทำงบประมาณจัดทำโครงการเขายื่นเรื่องต่อปปชนี่เป็นสี่คนข้างนอก ไปยื่นได้ยังไงอ่ะปปชจะรับได้ รับไว้ได้ไหม เราพอไปตรวจดูรายละเอียดอ้าวเขายื่นโดยไม่ได้ใช้ ความในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ
ครับ
เขาไปใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติพศสองห้าหกหนึ่ง เนี่ยครับ เขียนว่า ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบุคคลใด เนี่ยเขาไปไปเขียนเพิ่มไว้ในพรบครับ
ครับ
บุคคลใดยื่นคำร้อง ต่อปปช ว่ามีการกระทำ โดยไม่ชอบตามร้อยรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปปชต้องไต่สวนโดยพลัน แล้วไต่สวนเสร็จก็จะต้องเสนอเรื่อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องย้อนกลับมา ใช้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสามอ้าวนี่เป็นเรื่องที่ แปลกมากเลยครับ ที่แรก ดูข่าวทีแรกผมก็มองแล้วมันไม่มีทางจะไปได้เลย
ครับ
เพราะมันมีสองช่องทางเท่านั้นอะวรรคสามของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ให้ห้าสิบสสหรือยี่สิบสวเสนอเรื่องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ เอาวรรคสี่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่จัดทำโครงการมีส่วนงบประมาณมีส่วนร่วมมีส่วนอนุมัติ ทำบันทึกลับ ถึงปปชเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด ตามวรรคสี่ เอาแต่นี่มันไม่มีเนี่ยนี่คนนอกทั้งนั้นเลยที่ที่คุณวิสุทธ์เอ่ยชื่อมาเนี่ยนะครับ
ครับ งั้นแปลว่าโอกาส
หนึ่งสองสาม
โอกาสจะถูกตีตกมีอยู่ใช่ไหมอาจารย์ถ้างั้น
ก็ยังมีเว้นแต่ว่า ทางทางปปชเนี่ย ถูกบังคับโดย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ
ของปปชสองห้าหกหนึ่งเองบัญญัติขยายไว้ครับ
ครับ
ว่าเรื่องการกระทำฝ่าฝืนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย นอกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเสนอต่อปปช ตามหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรควรรคสี่แล้วเนี่ย บุคคลใด ก็ร้องต่อปปช ได้และปปชต้องไต่สวนโดยพลัน
ครับ
นี่แหละครับเนี่ยตรงนี้แหละรายละเอียดปปชเองก็ไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนเลยครับ
ปปชจะงงไหม
เรื่องใหม่ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ก็ต้อง ต้องพูดยังไงอะ ถ้าจะถามไม่รู้เรื่องแน่ๆก็คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและยกร่างพรบปปชเนี่ย
ครับ
ชุดเดียวกันยกร่างทั้งทั้งรัฐธรรมนูญหกสิบและ ร่างพระราชบัญญัติปปช สองห้าหกหนึ่งนะครับ ซึ่งปรากฏว่า อาจารย์ ท่านดรเจต
ตัวน้องบัณฑิตครับ
ท่านก็อยู่เป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วยแล้วมาร้องด้วยใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่
นี่แหละนี่แหละเราก็เลยเออเฮ้ย มันคงมีอะไร เบื้องลึกเบื้องเบื้องหลังอยู่อยู่ในรายละเอียดของการเขียนพรบปปชอย่างนี้ ซึ่งผมไม่ ยอมรับนะผมไม่มีความรู้
อ๋อ
ถึงที่มาที่ไปของปปชพรบปปช
ครับ
ครับว่าทำไมถึงขยาย ให้ช่องทางที่สามนี้แก่บุคคลอื่นด้วย
ซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งค้นพบถูกไหม
ก็ยากครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่เดายากครับ ก็ปปชเองก็ก็ไม่ใช่ง่ายที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะคุณวิสุทธิ์
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมครับในเมื่อกฎหมายปปชเขียนไว้นะค่อนข้าง
เปิดแล้ว ครับ
ค่อนข้างรัดกุม
ครับ
ทีนี้ทำแล้วแล้วจะออกยังไง
ยังไง
เออเดี๋ยวก็ต้องเป็นรายละเอียดของเอาพยานหลักฐานอะไรไปไต่สวนกันล่ะครับ
แต่คำร้องที่ผมดูก็คือว่าเป็น ขั้นตอนการยื่นปปชเพื่อขอให้ปปชส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ยื่นยื่นแล้วปปชท่านก็ต้องไต่สวนสิ
ครับ
ว่ามีความผิดตามหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่งหรือวรรคสองไหม
ครับ
เพราะเพราะว่าเวลายื่นช่องทางคือถ้าห้าสิบสสหรือยี่สิบสวเป็นผู้ยื่นเนี่ยยื่นได้วรรคเดียวคือวรรคสอง
ฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้จัดทำโครงการอนุมัติ
ยื่นได้สองวรรค
ยื่นได้ทั้งสองวรรค
ครับ
ทั้งวรรคหนึ่งวรรคสอง แต่เนี่ยเขาเขา ผู้ร้องเนี่ยร้องให้ปปชตรวจสอบทั้งวรรคหนึ่งและวรรคสองโดย โดย ผมไม่รู้รายละเอียดว่า เฮ้ยมันจะมีแง่มุมอะไรที่ที่มันต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงอะว่ามีการกระทำผิดตามวรรคสองแล้วคณะรัฐมนตรี ไปอนุมัติหรือรู้แล้วไม่ยับยั้ง ด้วยหรือไม่ อันนี้ไม่รู้ครับ แต่วรรคหนึ่งเนี่ยค่อนข้างชัดละ ถ้าไปอภิปรายหรือลงมติตัด งบประมาณสาม สามประเภทเนี่ยที่จะต้องส่งใช้ชำระต้นเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้หรือเงินที่มีหน้าที่จะต้องจ่ายตามกฎหมาย อันนี้มันชัดเจนครับ
ครับ ก็ ในแง่กฎหมายก็อาจารย์ช่วยทำเข้าใจให้ชัดเจนมากขึ้นนะอาจารย์นะ แต่ความชัดเจนแต่ก็ยังต้องรอดูว่าตกลงความชัดเจนมันคืออะไรด้วยอาจารย์
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าที่แน่แล้วก็มีการยื่นฟ้องมาแล้ว
ครับก็ต้อง ก็ต้องติดตามดูครับผมก็ถือว่านี่เป็นกรณีศึกษาในกระบวนการยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่โอ้โหเนี่ย จะเป็นคดีที่ทำให้เกิดการเรียนรู้และกระจ่างชัด ใน มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญนี้มากขึ้นครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่
ครับ
เป็นเพื่อนกันกับรายการเวทีความคิดแล้วก็ทุกรายการของทางคลื่นความคิดนะวันนี้ผมวิสุทธิ์แล้วก็ทีมงาน ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ